5 4 3 2
ฮัลโหล จ้าคิดถึงอยู่จ้า
เฮ้ยทำงานได้แล้ว
นี่นะ
ว่าจะคุยโทรศัพท์
แค่นี้แหละปัดโท
ถ่ายหนังอยู่
เยี่ยมเพื่อนเยี่ยม 5 4 3 2
ที่รักที่อยู่ที่ไหนจะทำอะไรอยู่นะ อยากให้เธอรู้ฉันคิดถึงเธออยู่นะ แต่ฉันไม่โทรบ่อยที่ฉันไม่โทรบ่อยเก็บไว้คิดถึงกัน I miss you โทษนะไม่หายไปไหนไม่เคยเปลี่ยนใจหรอกนะ ก็ยังคิดถึงและยังอยากคุยอยู่นะ แต่ฉันไม่โทรบ่อยที่ฉันไม่โทรบ่อยเก็บไว้ค่อยคุยกัน Oh baby เราเอาเวลาไปทำอะไรดีๆนะจะโทรทำไมให้มากให้ไม้มันเปลืองนะไว้เจอเมื่อไรอยากคุยเท่าไร ไม่ว่ากัน โทรแต่พอดี ใช้เท่าที่จำเป็น Happy จาก Dtac